เล่น snow ครั้งแรกเลยนะคะ
โอ้ย
แต่ยังไม่รู้หรอกว่ามันเล่นอะไรยังไง
ฉันแค่รู้ว่ามันเย็น
ตรงไหนตรงไหนมีพลังเราจะบอกเดี๋ยวให้หยุดนะคะ
เนี่ยเหรอ ไม่ใช่ อันนี้นาตาชาค่ะ อ๋อเหรอ
พูดถึงแล้วแถบนี้พลังเพียบเลย หมุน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 เราดูที่ลำต้น
คือ คือต้นนะคะจะบิด บิด ที่เซโดนาเป็นแหล่งที่มียานอวกาศที่มีมนุษย์ต่างดาวเขามา base อยู่นะคะ
เจ๋ง
โอ้ยิ่งใหญ่มาก
อ่ะเข้ามาตรงนี้ เราเหมือนย้อนเวลาไปหนึ่งชั่วโมงแล้ว
โอ้นาตาชานั่งอยู่บนเขื่อนฮูเวอร์แดมเลยนะ โอ้โห
อ๋อเหรอคะ